สวัสดีค่ะอาจารย์ศิริการพิมพงษ์ไพศาลยินดีต้อนรับสู่รายวิชาขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ ขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้เป็นขนมที่นิยมทำและรับประทานกันในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญ เช่น เทศกาลสงกรานต์ เทศกาลเดือน10และการทำบุญขึ้นบ้านใหม่เป็นต้น ในรายวิชาขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้จะศึกษาประวัติความเป็นมาของขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ ส่วนผสม และการสาธิตขั้นตอนการทำขนมพื้นบ้านภาคใต้ ได้แก่ข้าวเหนียวกวน ขนมด้วง ขนมเจาะหู และขนมรังผึ้ง จุดประสงค์ที่ผู้เรียนจะได้รับ 1. ผู้เรียนสามารถอธิบายถึงประวัติความเป็นมา ความสำคัญและเอกลักษณ์ของขนมพื้นบ้านภาคใต้ได้ 2. ผู้เรียนสามารถอธิบายถึงประเภท ส่วนผสมของการทำขนมพื้นบ้านภาคใต้ได้ 3. ผู้เรียนสามารถอธิบายและสาธิตขั้นตอนการทำขนมพื้นบ้านภาคใต้ได้ สำหรับผู้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ มีคำแนะนำดังนี้ค่ะ ผู้เรียนควรติดตามเนื้อหาสาระและกิจกรรมที่ผู้สอนแนะนำหรือมีคำถามข้อข้องใจ สามารถสอบถามได้ทางช่องทางที่กำหนดไว้ในระบบ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นรายละเอียดของการเรียนในรายวิชาขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ ผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ และต้องการที่จะทำขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ได้ ยินดีต้อนรับท่านลงทะเบียนเรียนในรายวิชาขนมไทยพื้นบ้านภาคใต้ หลังจากที่ท่านลงทะเบียนเรียนเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถทำขนมไทยพื้นบ้านได้แน่นอนค่ะ